สวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ เราก็มาซ่อม power กันดีกว่านะครับซ่อม power ฟอกแลบนะครับฟอกแลบก็ เป็น power ที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งทุกคนก็อาจจะเคยใช้นะครับบางคนก็ อาจจะยังไม่เคยใช้นะครับวันนี้เรามาซ่อม power กันดีกว่านะครับทีนี้เครื่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาการหนักมาก คือ หม้อแปลงไหม้นะครับหม้อแปลงได้เปลี่ยนเข้าไปใหม่แล้วนะครับนี่คือลูกเก่านะครับนี่คือลูกเก่า นะครับไหม้ชัดเจนนะครับ มันไหม้เลยนะครับ นี่นะครับ ไหม้แล้วนะครับ หม้อแปลงนะครับการเปลี่ยนหม้อแปลงก็ใส่เข้าไปสายเดิมมันนะครับเราก็สั่งสเปคเดิมมาแล้วก็ใส่สายเข้าไปเหมือนเดิมนะครับอันนั้น ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับทีนี้เรามา ซ่อม power มันดีกว่านะครับ เข้าใจว่า power พังนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไหม้นะครับ power น่าจะพังนะครับอาจจะพังคู่หนึ่งหรือสองคู่นะครับเดี๋ยวก็ คือถ้าเป็น power ที่ แยกข้างอิสระแบบนี้นะครับถ้าถอดโมดูลออกมาซ่อมแบบนี้ได้เนี่ยเป็น power ที่ซ่อมง่ายมากนะครับซ่อมง่ายมากวันนี้ก็เอาวิชานะครับเอารายละเอียดเครื่องบ้านๆนะครับก็ ใครนะครับก็อาจจะทบทวนนะครับทบทวนความรู้นะครับทบทวนความรู้ว่าในการซ่อม power เรานะครับ เราควรจะทำยังไงก่อนนะครับ เรารู้ว่าเสียแน่นอนนะครับข้างนี้เสียแน่นอนแล้วนะครับนี่ไหม้ไปเลยนะครับเราถอดออกมาเลยนะครับไม่ต้องไปเสียบปลั๊กก็ได้นะครับ ถอดออกมาเลยแล้วก็ อันดับแรกนะครับรื้อออกมาเลยนะครับรื้อออกมาแล้วก็ วัดหาตัวที่มันเสียนะครับ ตัวใหญ่นะครับวัดตัวใหญ่ก่อนนะครับ คือซ่อม power แบบนี้คือก็แค่วัดหาตัวเสียนะครับ ไม่มีหลักการนะครับไม่มีหลักการเอา หลักการมันง่ายๆนะครับรุ่นนี้นะครับแอมลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ทำไปโดยที่ไม่ต้องมีหลักการก็ได้ขอให้วัดอุปกรณ์เป็นนะครับ ถ้าใคร อยากจะซ่อม power เป็นนะครับต้อง หัดวัดอุปกรณ์ให้เป็นก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ถอดออกมาทั้ง4ตัวนะครับ ถอด power มาวัด4ตัวแล้วก็วัด R ด้วยนะครับวัด R 4ตัวด้วยว่าขาดไหมนะครับ แล้วก็มาวัด ทรานซิสเตอร์ไดด้วยนะครับทรานซิสเตอร์ได พวกนี้นะครับไม่ยากนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับถอดออกมาก่อนนะครับถอดมาแล้วก็เราก็มาฝึกวัดด้วยกันนะครับ เครื่องนี้ก็อาการไม่หนักมาก ไม่ใช่อาการไม่หนักมากคืออาการหนักเลยก็หลายตังค์นะครับเครื่องนี้หลายตังค์ สาเหตุที่ ผมเข้าใจว่ามันไม่มีฟิวส์ตัดนะครับ มันไม่มีฟิวส์ตัดทีนี้ power short อยู่มันไม่มีฟิวส์ตัดทีนี้ หม้อแปลงนะครับพยายามดันนะครับพยายามดันอยู่ตลอดก็เลย ทำงานหนักนะครับหม้อแปลงทำงานหนักก็ กลายเป็นว่าหม้อแปลงเสียนะครับหม้อแปลงก็เสียไปเลยนะครับไหม้ไปเลยก็ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหม้อแปลงไปแล้วนะครับทีนี้ก็มาซ่อมภาค power นะครับ โอเคนะครับขออนุญาตถอดก่อน ถ้าใครนะครับ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือยังไม่คล่องนะครับก็ หัดใช้นะครับในการซ่อม power เนี่ย ก็ต้อง หัดใช้เครื่องมือให้มันคล่องก่อนนะครับอย่างเช่นหัวแรงนะครับคือไม่ต้องไปใช้ที่ดูดตะกั่วก็ได้นะครับ เราก็ เอาหัวแรงละลายขานะครับแบบที่ผมทำนะครับนี่นะครับ ถ้าไปดูดมันเสียเวลานะครับแต่ว่าหัวแรงต้องดีนะครับหัวแรงต้องร้อนนะครับตะกั่วมันถึงจะละลายนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องใช้ที่ดูดตะกั่วก็ได้นะครับ ถอดมาทั้งหมดนะครับ ก็มาวัดหาตัวเสียกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูว่า จะเสียกี่ตัวนะครับอันดับแรกนะครับดูไปแล้วก็ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งคูณ1นะครับหรือคูณ10ก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะ วัดแค่2ขาสุดท้ายพอนะครับว่าตัวไหนเสียนะครับผมได้บอกไปหลายคลิปแล้วนะครับในการวัด หาตัวเสียนะครับวัดหาตัวเสียนะ ก็ ตัวแรกก่อนเลยนะครับ ไม่เสียนะครับตัวนี้ไม่เสียนะครับวัดแค่2ขาสุดท้ายนะครับ ไม่เสีย นี่ตัวที่มันเสียนะครับ วัด2ขาสุดท้าย วัดยังไงก็ขึ้นนะครับ วัดยังไงก็ขึ้น เสียนะครับ ปรากฏว่าเสียตัวเดียวนะครับ เสียตัวเดียวคือเบอร์ 1943นะครับก็คงจะเป็นตัวนี้นะครับตัวที่มันร้อนจัดนะครับนี่นะครับ เสียตัวเดียวคือตัวนี้นะครับ แล้วก็มาวัด R ตัวนี้นะครับมาวัด R ตัวนี้ ตามจริง เครื่องแบบนี้ผมว่าจะไม่เอาลงแล้วนะครับเพราะว่ามันง่ายเกินไปนะครับ มันง่ายแล้วก็ FC ก็เก่งกันแล้วนะครับเก่งทุกคนนะครับ โอเค R ไม่ขาดนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ขนาดนี้แล้วเราควรจะต้องเปลี่ยนนะครับ เราควรจะเปลี่ยนเลยนะครับห้ามเก็บไว้นะครับ R ตัวที่มันไหม้แล้วนะครับมันอาจจะค่ามันเพี้ยนไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็วัด R ตัวนี้ด้วยนะครับ RB นะครับ RB ค่า47โอห์มนะครับ47โอห์มก็ เป็น R ค่าต่ำนะครับวัด ถ้าขึ้นถ้าเข็มขึ้นก็แสดงว่าไม่เสียนั่นแหละครับไม่ต้องไปสนใจมันนะ โอเคนะครับไม่เสีย ไม่เสียนะครับ ก็เอาตัว R กระเบื้องตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับตัวใหม่นะครับตัวใหม่เป็นค่า 0.47 นะครับ 0.47 นะครับ ตัวเก่าตัวในปิ้นนะครับ 0.3 นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับR ค่าต่ำนะครับใส่ได้เลยนะครับไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับ นี่นะครับก็บัตรกี้นะครับบัตรกี้เข้าไป คลิปนี้นะครับจะไม่ค่อยตัดนะครับผมจะไม่ค่อยตัดคลิปนะครับเอาให้ละเอียดละเอียดกันไปเลยนะครับ หลังจากที่ เช็ค power เสร็จแล้วนะครับก็ มาเช็คไดกันนะครับ R ก็เช็คแล้วนะครับมาเช็คไดกันไดเบอร์ อะไรนี่ B410 นะครับแล้วก็ B546 นะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับถอดออกมาเลยนะครับถอดออกมาเลยมันจะ เป็นการวัดที่ชัวร์ที่สุดนะครับถ้าวัดคาปิ้นนะครับวัดคาปิ้นมันก็จะขึ้น ไปทั่วนะครับมันก็จะขึ้นทั้งหมดนั่นแหละบางทีนะครับมันจะงง ก็ควรจะถอดออกมานะครับ แต่ว่าตอนที่ผมวัดอยู่ตอนนี้น่าจะนะครับน่าจะไม่เสียนะครับ ก็วัดเหมือนตัวใหญ่นะครับถ้าเราถอดออกมาแล้วก็วัดเหมือนตัวใหญ่นะครับทรานซิสเตอร์ไดนะครับ วัดเหมือนตัวใหญ่ว่า ถ้า วัดสองขาสุดท้ายแล้วมันขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าเสียนะครับ ก็ดูจากนะครับ ดูจากการเดี๋ยวผมวัดดูแล้วนะครับมันก็ ไม่น่าจะมีอะไรเสียไปมากกว่านี้นะครับ ก็สรุปแล้วก็มีเปลี่ยน R ตัวนี้นี่แหละ กับนะครับกับทรานซิสเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่มันเสียนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับถ้าเรามั่นใจนะครับถ้าเรามั่นใจว่า ทรานซิสเตอร์ไดไม่เสียนะครับ อุปกรณ์พวกนี้ไม่เสีย นะครับอันนี้คือผมทำรวบรัดนะครับรวบรัดให้ดูว่า ควรจะเช็คตรงไหนบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่จริงๆนะครับเราก็ควรที่จะเช็คทั้งหมดนะครับแต่ว่า ผมชำนาญการนะครับผมชำนาญแล้ว ก็วัดคร่าวๆในปริ้นนะครับไม่เสียนะครับทีนี้ ก็เอาใส่เข้าไปเลยนะครับประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเอาตัวที่มันเสียใส่เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับ ก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็มาดูกันนะครับว่า มันจะใช้ได้เลยไหม นะครับมันจะใช้ได้เลยไหมนะครับ ในการซ่อมนะครับไม่ยากนะครับที่จริงนะครับผมก็ ไม่อยากเอาลงนะครับเพราะว่า FC เห็นบ่อยแล้วนะครับอาการนี้นะครับอาการซ่อม power นะครับ แต่ว่าเพื่อ FC ครับบางทีใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับบางที อาจจะมีคนใช้รุ่นนี้อยู่แล้วมันพังเหมือนกันพอดีนะครับไม่รู้แนวทางที่จะซ่อมอะไรนะครับ ไม่รู้แนวทางว่าจะซ่อมอะไรนะครับถ้าสมมติว่าไม่มีความรู้จริงๆนะครับไม่มีความรู้จริงๆผมแนะนำนะครับให้เปลี่ยนหมดเลยเนี่ย บางทีคนไม่มีความรู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับใช้มิเตอร์ไม่เป็นจริงๆนะครับ ถ้างั้นก็ต้องเปลี่ยนทั้ง4ตัว เปลี่ยนอันนี้ด้วยนะครับเปลี่ยนอันนี้ด้วยเลยนะครับเปลี่ยนทั้ง4ตัวแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ คือถ้า power เสียนะครับมันก็จะย้อนมาที่ภาคไดนะครับมันก็จะย้อนมาที่ภาคได ภาคไดก็อาจจะเสียด้วยนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนหมดเลยแบบนั้นนะครับก็เปลืองตังค์นิดนึงแต่ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่เราควรที่จะหัดวัดอุปกรณ์นะครับวัดอุปกรณ์แล้วก็ มันจะได้ประหยัดตังค์นะครับ บางทีคู่หนึ่งก็60-70 บาทนะครับต้องซื้อเป็นคู่นะครับเขาไม่ขายแยกนะครับถ้าเราเปลี่ยน2คู่อะไรก็ปาเข้าไป150 บาทแล้วนะครับ150 บาท160 บาทประมาณนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันถ้าใครไม่วัดนะครับแต่ว่าผมแนะนำนะครับให้วัดดีกว่านะครับเราอย่าซ่อมเดานะครับอย่าซ่อมเดา รุ่นนี้นะครับไม่มี VR ให้ปรับกระแสนะครับ ไม่มี VR ให้ปรับกระแสนะครับก็อาจจะเป็นR ตัวนี้นะครับก็อาจจะเป็น R ตัวนี้ก็ได้นะครับที่ไว้ปรับกระแสนะครับแต่ว่าเขา fix มาแล้วนะครับเขา fix มาแล้วเราก็ต้องไม่ต้องไปสนใจมันนะครับขอให้มันดังก็พอนะครับ มันจะซ่อมง่ายนะครับรุ่นนี้ซ่อมง่าย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ ประกอบเสร็จเราก็เอาหม้อแปลงชุด test เรามา test นะครับว่า มันจะโหลดไหมนะครับหรือ อาจจะใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับประกอบเข้าไปเสร็จนะครับพอประกอบเข้าไปเสร็จก็ ทีนี้ก็ มา test กันดูนะครับว่า มันยัง จะมีอะไรเสียอยู่ไหมแล้วก็ มีไฟออกลำโพงไหมนะครับหรือ bias มีหรือเปล่านะครับ โอเคตอนนี้ ก็ใส่ชุด test นะครับนี่นะครับใครที่ซ่อม power นะครับจำเป็นนะครับจำเป็นที่จะต้องมีนะครับ supply เอาไว้ test นะครับ supply เอาไว้ test เพราะว่าถ้า เราไม่มี supply เอาไว้ test นะครับเราก็ต้องไปจ้ำไฟจากข้างในเครื่องนะครับมาหรือไม่ก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้า มีชุด supply test แบบนี้นะครับมันก็จะทำให้เราสะดวกกว่านะครับคือ test ข้างนอกเสร็จเอาเข้าไปใส่เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ประหยัดเวลาของเรา ไปเยอะนะครับทีนี้ ก็เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กผ่านโหลดนะครับผ่านโหลดทุกครั้งนะครับในงานซ่อมนะครับ ผ่านโหลดทุกครั้ง โอเคนะครับ เสียบปลั๊ก ปุ๊บ นะครับเสียบปลั๊กเสร็จนะครับ อันดับแรกก็ เช็ค bias เลยนะครับว่ามี bias ไหมนะครับการวัด bias นะครับก็บอกทุกคลิปนะครับตั้ง 2.5 DC นะครับแล้วก็ มาวัดค่อมขานะครับวัดค่อมขา1กับขาสุดท้ายนะครับ bias ขึ้นประมาณ 0.3 นะครับ 0.3 0.4 นะครับถือว่าโอเคนะครับ bias ฝั่งลบนะครับทีนี้ย้ายมาวัด bias ฝั่งบวกนะครับ bias ฝั่งบวกก็ต้องสลับสายนะครับต้องสลับสาย โอเคนะครับ bias มีนะครับ bias มี bias มีนะครับ ก็ลองมาวัดไฟออกลำโพงดูนะครับว่ามีไฟออกลำโพงไหมนะครับการวัดไฟว่าจะมีไฟออกลำโพงไหมก็คือ ตั้งมิเตอร์ที่เดิมก็ได้นะครับหรือจะปรับขึ้นสัก10 โวลต์ก็ได้นะครับก็ เอาสายสีดำนะครับจับที่ ground นะครับจับที่ ground แล้วก็ มาวัดที่ขาเอานะครับ นี่นะครับ SP บวกนะครับ SP บวกนะครับ เป็นขา speaker ขาลำโพงที่เอาไปใช้งานนะครับ ตอนนี้ ไม่มี DC ออกลำโพงนะครับ ก็นะครับ ถือว่า น่าจะดังแล้วนะครับ ให้สันนิษฐานว่าดังแล้วนะครับ bias มีแล้วก็ ไฟออกลำโพงเป็น0 โวลต์นะครับ ต้องเป็น0 โวลต์เท่านั้นนะครับ ก็เข้าใจว่าตอนนี้นะครับ ควรนะครับ ควรที่จะดังนะครับ แต่ว่าเราต้องเอาเข้าไปใส่ในเครื่องก่อนนะครับ ว่าบางทีมันก็อาจจะยังไม่ดังก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ test เรา test แค่ bias แล้วก็ test แค่ไฟ test load เฉยๆนะครับ ว่าช็อตไหมนะครับ ต้องเอาเข้าไปใส่ในเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็บัดกรีออกนะครับ เอาไปใส่ในเครื่องนะครับ ถ้าใครติดปัญหางานซ่อมนะครับ ก็โทรปรึกษาผมได้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะถามว่ารุ่นนั้นรุ่นนี้อะไรเสียนะครับ ผมตอบไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้วัดด้วยนะครับ ผมแค่ได้แนะนำแนวทางนะครับ ผมตอบไม่ได้แน่นอนนะครับ ว่าอะไรเสียนะครับเดี๋ยวเอาเราใส่เข้าไป ก็ บัดกรีสายให้เหมือนเดิมนะครับ ที่เราถอดออกนะครับ สายอะไรที่เราถอดออกก็บัดกรีเข้าให้เหมือนเดิม แล้วก็ คือถ้าสายมันเยอะนะครับ ให้ถ่ายรูปไว้นะครับ บางทีเราอาจจะจำไม่ได้นะ เพราะว่า บางทีมันเยอะ ผมก็ยังต้องถ่ายรูปนะครับ บางทีนะครับ ถ้าแอมที่มันซับซ้อนนะครับ ถ้าแอมรุ่นที่มันซับซ้อนเนี่ย เราก็ควรนะครับ ที่จะถ่ายรูปไว้ด้วยนะ เพราะว่า มันจะได้ไม่ต่อผิดนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ต่อผิดแล้วมันก็อาจจะสร้างความเสียหายให้เรานะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ต้องถ่ายรูปไว้ทุกครั้งนะครับ บางทีอาจจะเผลอนะครับ บางทีเราอาจจะเผลอทำมันเสียหาย แทนที่มันจะใช้ได้แล้วนะครับ ก็ไปทำมันพังอีกนะครับ กลายเป็นงานงอกนะครับ กลายเป็นงานงอก แทนที่จะได้ตังค์นะครับ แต่ต้องขาดทุนนะครับ บัดกรีเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างที่ถอดออกเมื่อกี้นะครับ ต้องบัดกรีให้เหมือนเดิม สายไฟบวกไฟลบสายเอานะครับ มันก็จะมีสีบอกชัดเจนนะครับในแต่ละรุ่นนะครับเขาจะ ทำสีบอกชัดเจนแต่สีไม่มาตรฐานไม่เสมอไปนะครับ เราก็ควรที่จะถ่ายรูปไว้ทุกครั้งนะครับ บางทีเป็นสีนั้นสีนี้นะครับ มันไม่ได้ต้องเป็นสีนั้นสีไม่ต้องเป็นสีแดงหรือสีขาวหรือสีอะไรเสมอไปนะครับ บางเครื่องก็จะมีสีเหลืองมาบ้างนะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับว่ามันจะเป็นอะไรไหมนะครับ โอเคครับก็ประกอบเข้าไปยึดน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ เปิดสวิตช์เลยนะครับ ย้ำนะครับต้องผ่านปลั๊กโหลดนะครับในงานซ่อมนะครับผ่านปลั๊กโหลดก่อนเสมอนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าต่อเข้าไปแล้ว มันจะ มีอะไรเสียอยู่อีกไหมแต่ว่าเพราะว่าโมดูลเราก็ test แล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าในการประกอบเข้าไปนะครับบางที เราไม่รู้นะครับว่าเราอาจจะเผลอไปบัดกรีสลับขั้วไฟนะครับมันก็ควรที่จะผ่านปลั๊กโหลดนะครับโอเคนะครับ น่า จะใช้ได้นะครับรีเลย์ต่อปกตินะครับ นี้ก็เอาเสียงใส่ดูนะครับ พอเอานะครับเอา เสียงใส่ก็ลองเร่งดูนะครับว่ามีสัญญาณขึ้นไหมนะครับโอเคนะสัญญาณขึ้นนะครับ ไฟวิ่งขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นนะครับ นะครับเดี๋ยวเอาเสียงใส่ดูนะครับ ก็เอาเสียงใส่ดูนะครับ บางที ไฟวิ่งมันขึ้นเสียงอาจจะไม่ดังก็ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ นี่นะครับ ก็ถือว่านะครับ เครื่องนี้นะครับก็ ปิดจ็อบไปนะครับปิดจ็อบไป หนักหนาสาหัสเอาการเพราะว่า หม้อแปลงนะครับ หนักตรงหม้อแปลงนี่แหละนะครับแต่ว่า ไอ้ power นะครับเสียมาเยอะก็จริงแต่ว่า มันก็คงจะแพงเพราะหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงลูกนี้ก็ประมาณ800กว่าบาท900นะครับ คนละสีเลยนะครับแต่ว่าไซส์เดียวกันนะครับโวลต์เท่ากันอะไรเท่ากันหมดนะครับ ก็ เครื่องนี้นะครับเป็นอันว่านะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับปิด job ไปอีกหนึ่งงานนะครับด่วนๆวันนี้นะครับปิด job หนึ่งงานด่วนๆโอเคนะครับ ก็ขอฝาก FC นะครับกดติดตามนะครับจดจำไว้นะครับถ้าใครอยากจะเป็นช่างนะครับ ให้เอาแนวทางของผมไปใช้ได้เลยนะครับ ให้เอาแนวทางไปใช้ได้เลยนะครับ ทั้งการซ่อม มิกเซอร์หรือซ่อม power นะครับ ถ้าเป็น power ที่มันแยก sink แบบนี้นะครับ ซ่อมง่ายซ่อมง่ายนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ซ่อมง่ายมากนะครับ ติดปัญหาอะไรก็ค่อยไลน์มาถามผมนะครับ ก็จะได้แนะนำให้ถูกนะครับ จะได้แนะนำถูก โอเคนะครับ คืนนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ